สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ไปดูรายงานข่าวจากทางด้านซาอุดีอาระเบียนะครับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการให้ข้อมูลนะครับว่าซาอุดีอาระเบียรายงานผลอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดในรอบสิบปีกันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่า ราคาน้ำมันนั้นเนี่ยครับเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัวถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตัวเลขประมาณการเบื้องต้นถูกเผยแพร่ออกมาหลังจากผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกอย่างซาอุดีอาระเบียเพิกเฉยต่อเสียงเรียกร้องของสหรัฐอเมริกาที่ขอให้เพิ่มกำลังการผลิตในความพยายามควบคุมราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นนับตั้งแต่เกิดสงครามในยูเครนนะครับ ความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมัน นำให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า จี ดี พี ที่แท้จริงของซาอุดีอาระเบียประสบความสำเร็จมีอัตราการเติบโตมากที่สุดในรอบ สิบ ปี นี่เป็นข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติซาอุดีอาระเบียระบุเอาไว้ในรายงานเบื้องต้นนะครับ การเติบโตภาคน้ำมันของซาอุดีอาระเบียแตะระดับ ยี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกเมื่อเทียบกับรายปีขณะที่ภาคอื่นๆที่ไม่ใช่ภาคน้ำมันขยายตัว สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี อย่างไรก็ตามสำนักงานสถิติแห่งชาติซาอุดีอาระเบียเน้นย้ำนะครับว่าข้อมูลสำหรับไตรมาสแรกนั้นยังไม่สมบูรณ์จะต้องมีการทบทวนและก็รายงานอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง สำหรับสงครามในยูเครนนั้น ทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องกลายเป็นตัวสร้างประโยชน์แก่บรรดาประเทศผู้ค้าน้ำมันทั้งหลายอย่างเช่นซาอุดีอาระเบียซึ่งก่อนหน้านี้ ทางด้านกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ก็ประมาณการว่า จี ดี พี นั้นจะขยายตัวราว เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขณะที่สงครามในยูเครนยังคงลากยาวซาอุดีอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็เน้นย้ำพันธสัญญาของพวกเขาที่มีต่อ โอเปก พลัส ซึ่งนำโดยซาอุดีอาระเบียและก็ทางด้านในส่วนของ รัสเซียนะครับซึ่งเป็นการตอกย้ำว่าซาอุดีอาระเบียรวมถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ปลีกตัวออกห่างจากทางด้านรัสเซียได้แต่พวกเขานั้นได้ปลีกตัวออกห่างจากพันธมิตรเก่าแก่อย่างสหรัฐอเมริกาให้เห็นได้อย่างชัดเจนจากคำเรียกร้องของทางด้านสหรัฐเนี่ยครับให้ทางด้านซาอุดีอาระเบียและก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นผลิตน้ำมันป้อนสู่ตลาดโลกให้มากขึ้นในช่วงเวลาที่ทางด้าน สหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกานั้นได้มีมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียทางด้านน้ำมันแต่ปรากฏว่าทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และทั้งในส่วนซาอุดีอาระเบียนั้นได้ปฏิเสธมิตรเก่าแก่อย่างสหรัฐอเมริกาอย่างไม่มีเยื่อใยนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าพวกเขานั้นต้อง ให้ความซื่อสัตย์แล้วก็พวกเขานั้นจะต้องให้ความเคารพกับทางด้านรัสเซียนะครับเนื่องจากว่ารัสเซียนั้นเป็นสมาชิกของกลุ่ม โอเปก พลัส นั่นเองครับ